สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอย่างเป็นทางการนะคะ มื้อนี้ได้ซุปหน่อไม้กับ อันขาหมูเยอรมันจ้ะ ขาหมูเยอรมันนะจ๊ะเนาะเห็นเนาะขาหมูเยอรมันที่อันเฮ็ดใส่อบใส่เครื่องไร้น้ำมันนะจ๊ะ แล้วก็ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ที่ที่บ่าวเยอรมันเพิ่นเฮ็ดนะจ๊ะ ผักกับกะมีผักสลัด แล้วก็ถั่วแล้วก็มะเขือเนาะจ๊ะเนาะ จ้าเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะเนาะเฮาก็มากินกันเลยโอเคเปิดติบข้าว
Okay. Kommst du da so gut ran?
อืมโอเค
Okay.
Guten Appetit.
Guten Appetit.
Nicht so viel, ne, wenn scharf.
Ich probiere mal.
Ja, ein bisschen. อืมแซ่บจ้ะ
Mhm. Sehr lecker.
แซ่บปะ Ich habe. แซ่บขาหมูมันลุยจ้ะแบบเนื้อมันคัก เขาเฮ็ดไว้แล้ว แค่เอามามาอุ่น แล้วก็เฮ็ดให้มันสุกกว่า เฮ็ดให้มันเกรียมกว่าอันเก่าเลยเฮ็ดค่ะ
Mhm. Gut.
ซุปหน่อไม้ก็ได้การแล้ว <laughs> เข้ากันอยู่ได้ กินง่ายอยู่ง่ายอยู่จ้ะบ่ต้องเฮ็ด อันของฉันของเธอ เฮ็ดเทื่อเดียวแล้ว ได้หยังกินเนาะจ้า ทางนั้น ลุยออกมาคักค่ะ <laughs>
Ich glaube, ich kann noch mal ein Stück Papier gebrauchen.
Somebody spicy.
Ja, ein bisschen, ja. <laughs> Danke.
Ja, wenn nicht, nicht spicy, nicht lecker.
Ja, das stimmt.
Weißt du, Thai Issan food. เยอรมันกับไทยเข้ากันอยู่ได้จ้ะ <laughs> ขาหมูเยอรมันกับซุปหน่อไม้เข้ากัน
Das hast du jetzt schön gesagt, Tina.
Hm? Ich habe gesagt, äh, Deutsch,
Mhm.
Deutsch essen und Thai essen.
Mhm.
Äh, gut, mix.
Habe ich verstanden, ja.
Ja, ja.
<laughs>
<laughs> Wenn nur Issan food langweilig, wenn nur ja, Deutsch essen langweilig.
Auch langweilig. Ja, wenn man es jeden Tag isst, ist langweilig.
อืม
Gut, manchmal ist okay.
อืม
Aber gemixt ist natürlich richtig gut.
อืม พื้นที่ใช้สอยน้อย ใช้อย่างประหยัด อพาร์ตเมนต์ที่สาวสกลอยู่กับบ่ายมันก็แน่นอนจ้ะสองห้อง แต่เขาเฮ็ดเป็นล็อกๆล็อกนั้นล็อกนี้ มันก็เลยคือ เขาเฮ็ดเป็นสัดเป็นส่วนนั่นจ้ะมีห้องครัวห้องกินข้าวแล้วก็ห้องนั่งเล่น ห้องนอน วาสนาสิได้ผัว <laughs> ก็บ่รวยนำเขาดอกจ้ะ ก็แค่พออยู่พอกิน ไคขึ้นกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนอยากได้หยังต้องท่าสิ้นเดือนจ้ะพี่น้อง ถ้าเงินเดือนออก อันได้ผัวแล้วไคแน่ อยากได้หยังผัวก็พาไปซื้ออยู่จ้ะ แต่ก็บ่ได้เกินกำลังที่เขามีเนาะ ของแบรนด์ระดับไฮโซสาวสกลบ่มีบ่ได้เลยจ้ะ <laughs> ให้เท่าที่ให้ได้บ่เกินกำลังเราจ้ะ แต่ก็ดีใจจ้ะ <laughs> อย่างน้อยก็ได้เนาะจ้ะเนาะ แซ่บบ่
Mm, bleibt live. Mm.
หลานเพิ่นมาชวนออกไปย่างเล่นข้างนอกจ้ะ สาวสกลบ่ไปแล้วจ้ะมื้อนี้เมื่อย พักผ่อน เพิ่นไปกับหลานเพิ่น คนเยอรมันถ้าอากาศดีเขาสิออกไปข้างนอกกันจ้ะ เขาสิบ่มักอยู่ในเรือนอุดอู้ ออกไปรับแสงแดดไป รับอากาศถ่ายเท Ich habe gesagt, äh, Deutsch magst draußen, wenn, wenn die Sonne scheint.
Mm, das stimmt.
Welche? Sehr gern.
Heute scheint die Sonne. Ist zwar nicht mehr so warm, aber schön. Und dann gehen die Deutschen gerne raus.
เดี๋ยวมื้อหลังสิมาเล่าให้ฟังว่าเจอกับบ่าวเยอรมันได้จั่งใดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เฮ็ดแบบใดเนาะจั่งได้มาอยู่นำกัน ทั้งๆที่ฐานะผัวก็บ่ได้ดี เราคือสามารถเอาสาวสกลมาอยู่เยอรมันได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังสิมาเล่าให้ฟัง ชีวิตแต่ละคนมันก็บ่ง่ายเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มีทั้งขวากหนามมีทั้งอุปสรรค ขวากหนามอุปสรรคเยอะ จ้ามื้อนี้กะ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจสาวสกลคนญ้อกับบ่าวเยอรมันเด้อจ้า เอ่อสำหรับคลิปนี้กะ ขอจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะสำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
<laughs>
<laughs> What?
Meine Nase hat.